ที่บริษัทของจีอุงรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้างานของเขากลัวว่างานที่มอบหมายให้เขาจะทำไม่สำเร็จ จึงเชิญนักเขียนหญิงที่มีปัญหากับจีอุงมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา คุณนักเขียนก็ถามจีอุงว่าทำไมงานของเขาถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ แทนที่เขาจะเจาะจงประเด็นไปที่ความรู้สึกของพระเอกนางเอก แต่ทำไมถึงไม่ยอมทำจีอุงก็ให้เหตุผลว่าไม่อยากจะบังคับพวกเขา และยังบอกว่าตอนนี้ไม่มีนักแสดงแล้วนะ ซึ่งพระเอกและนางเอกที่นัดกันเอาไว้กับพวกจีอุงได้หนีหายตัวไปแล้ว เพราะทั้งคู่ไม่กล้าสู้หน้ากัน คุณนักเขียนจึงคิดแผนการขึ้นมาให้พวกจีอุงไปตามจับตัวพระเอกและนางเอกกลับมา และพาพวกเขาไปพักต่างจังหวัดด้วยกัน 3 วัน ภาพก็ตัดไปที่พระเอกและนางเอกที่ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหน ทั้งคู่ก็มานั่งโง่ๆอยู่ที่สวนสาธารณะ และก็มาบังเอิญเจอกันที่ห้องสมุด ทั้งคู่ก็งงๆว่าทำไมถึงมาเจอกันที่นี่ แทนที่จะอยู่ที่งานปาร์ตี้บ้านของพระเอก ในระหว่างที่ทำตัวไม่ถูกเพราะอึดอัดกับเรื่องเมื่อคืนก่อน พระเอกก็หันมาพูดกับเธอว่าไปกินข้าวด้วยกันไหม และภาพก็ตัดมาที่ NJ ที่เธอมาทำกิจกรรมเพื่อช่วยสังคม และในกลุ่มคนที่มาช่วยเธอก็คือพวกคนที่ไปแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เธอเสียหายในโลกโซเชียล ซึ่ง NJ ก็ฟ้องกับพวกเขา พวกนั้นก็คิดว่าถ้ามาเข้าร่วมกิจกรรม และก็แกล้งทำดีกับเธอหน่อย เดี๋ยว NJ ก็ถอนฟ้องให้แน่นอน เหมือนกับครั้งก่อนๆที่เธอเคยทำ แต่เมื่อเธอได้ยินที่พวกนั้นคุยกัน เธอก็เสียใจมาก และเมื่อจบกิจกรรม เธอก็พูดขึ้นมาว่าจะไม่มีการจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้อีก และเธอก็จะไม่ถอนฟ้องด้วย ทำเอาพวกนั้นก็ถึงกับโวยวายใส่เธอ ด้านพระเอกเขาพานางเอกเข้ามาทานอาหารที่ร้านอาหารของครอบครัว พ่อและแม่ของเขาก็ดีใจมากที่ได้เจอเธอที่นี่ แถมยังทำของโปรดให้กับเธออีกด้วย ขณะที่ทานอาหารพระเอกก็ถามเธอว่าอึดอัดไหมที่มาอยู่ที่นี่ เธอก็บอกว่าไม่เลย เพราะสักวันเธอก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว พระเอกก็พูดขึ้นมาอีกว่าเขายังไม่ได้คำตอบจากเรื่องเมื่อคืนเลย เธอเป็นยังไงบ้าง นางเอกก็บอกว่าพอเรียนจบเธอก็ทำงานเลย แล้วก็สบายดีนะ พระเอกก็นิ่งไปแล้วก็ถามเธอว่ามีแค่นี้หรอ แล้วเรื่องเมื่อคืนล่ะ เธอก็บอกว่าช่วงนี้เธอเครียดๆกับโปรเจกต์และบอกให้เขาลืมในสิ่งที่เธอพูดไปซะ พระเอกก็นิ่งไป นางเอกก็บอกว่าเธอกลับก่อนนะ เมื่อลาพ่อกับแม่ของพระเอก เขาก็รีบเดินดิ่งตรงออกไปข้างนอก นางเอกก็รีบเดินตามเขามา ระหว่างทางจู่ๆพระเอกก็หยุดเดิน เธอก็หันไปถามเขาว่ามีอะไร เขาก็บอกว่าความรู้สึกนี้กลับมาอีกแล้ว ที่เธอปล่อยให้ฉันยืนเหมือนคนโง่ แล้วเธอก็เดินจากไป ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอถึงกลับมา แล้วกลับมาเพื่ออะไร เมื่อพูดจบเขาก็หันหลังและเดินกลับไป และมีข้อความส่งเข้ามาหาเขา ซึ่งข้อความนั้นก็มาจากดาราสาว NJ เธอนัดเจอกับเขา เพราะตอนนี้เธอรู้สึกไม่สบายใจ และเมื่อได้เจอเขา เธอก็รู้สึกดีมากขึ้น เธอพูดขึ้นมาว่าเธอน่ะจดสมุดบันทึกเกี่ยวกับพระเอกเอาไว้ ข้อแรกที่พระเอกดังได้ก็เป็นเพราะเธอที่ซื้อภาพวาดไป ข้อที่ 2 เธอเป็นคนขอให้เขาวาดภาพตึกให้ แต่ทำไมเขาไม่เคยโทรมาหาเลยสักครั้ง และข้อ 3 เธอไปหาเขาที่งานทำให้เขาตกเป็นกระแสขึ้นมาอีก ทำไมเขาถึงไม่อยากเลี้ยงข้าวเธออีก พระเอกก็ถามเธอว่าทำไมถึงดีกับเขานัก เอ็นเจก็บอกว่านี่ดูไม่ออกหรอว่าฉันน่ะชอบคุณ ทำเอาพระเอกก็ถึงกับอึ้งตาค้างไปเลย ส่วนนางเอกเธอกลับออกมาจากบ้านและเดินตามหาพระเอก โทรหาเขาเขาก็ไม่รับสาย จนมาเห็นกับตาว่าเอ็นเจกำลังก้มหน้าเข้าไปหาพระเอกทำเอาเธอยืนสตันไปเลย และแล้วจีอุงก็จับนางเอกได้หนึ่งคน แถมยังบอกว่าถ้าจะหนีก็ไปให้ไกลๆหน่อยสิ วันต่อมาจีอุงก็มารอรับเธอที่หน้าบ้าน และบอกว่าจะพาเธอไปขับรถเล่น ตอนแรกเธอก็ทำทีไม่อยากไป จีอุงก็ขู่ไปขู่มาจนเธอใจอ่อน ส่วนพระเอกขณะที่กำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน เมื่ออึนโฮเดินถือกระเป๋าออกมาและไม่ทักทายเขาสักนิด ทันใดนั้นอึนโฮและผู้ช่วยของจีอุงก็เข้ามาช่วยมัดเขาเอาไว้ และลักพาตัวเขามาที่พักตากอากาศนอกเมือง พร้อมกับนางเอก ขณะที่พระเอกกำลังยืนมองแม่น้ำนางเอกก็เดินเข้ามา เธอบอกกับเขาว่าไหนๆก็จะหนีแล้วทำไมไม่หนีไปไกลๆ เขาก็บอกว่าคนที่โดนจับได้อย่างเธอไม่น่าจะมาพูดอะไรแบบนี้นะ เธอก็สวนขึ้นมาว่าแล้วไงจะยอมแพ้แล้วถ่ายทำสารคดีต่อหรอ เขาก็บอกว่ามันไม่มีทางอื่นนี่ นางเอกก็พูดขึ้นมาว่าไหนว่าเบื่อไง ฉันเป็นคนน่าเบื่อนะ นายจะทนไหวหรอ เขาก็นิ่งไปแล้วก็พูดขึ้นมาว่าในที่สุดก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆสินะ ในที่ที่ไกลแบบนี้ที่เขาพูดขึ้นมาก็หมายถึงตอนที่ทั้งคู่คบกัน และให้สัญญาว่าจะไปเที่ยวในที่ไกลๆด้วยกันสักครั้ง และทั้งคู่ก็ถูกเรียกตัวมาให้นั่งสัมภาษณ์ด้วยกัน ดูหน้าก็รู้ว่าพวกเขาไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ เมื่อสัมภาษณ์จบพระเอกที่กำลังเตรียมอุปกรณ์จะออกไปวาดภาพ จีอุงก็เดินเข้ามาและบอกเขาว่าเดี๋ยวแชร์ลันจะตามไปถ่ายนายนะ พระเอกก็ถามว่าแล้วนายจะไปไหน จีอุงก็บอกว่าเขาจะตามไปถ่ายนางเอกแถวๆนอกเมือง เรื่องนี้ก็ทำเอาพระเอกก็ถึงกับหงุดหงิด ไม่ใช่แค่นี้ เพราะยังได้ยินที่นางเอกเรียกแทนจีอุงว่าอุง เหมือนกับตอนที่คบกับเขาทำเอาหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมซะอีก นางเอกและจีอุงก็ออกมาปั่นจักรยานเล่นด้วยกัน และมาจอดพักอยู่ที่ใต้ร่มไม้ นางเอกก็บอกว่าเธอขอพักสายตาแป๊บหนึ่งนะ จีอุงก็นั่งเฝ้าเธอ ทันใดนั้นก็มีคุณป้าสองคนเข้ามาทักเขา และบอกให้จีอุงพาแฟนของเขาขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน ซึ่งจีอุงก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด นางเอกที่แกล้งหลับก็ได้ยินทุกอย่าง ทำเอาจีอุงก็เขินทำตัวไม่ถูก ด้านพระเอกก็นั่งวาดภาพเหมือนอย่างเคย เมื่อกลับมาก็ถามซนอีว่าเห็นนางเอกกับจีอุงไหม ซึ่งนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วแต่สองคนนั้นก็ยังไม่กลับสักทีและภาพก็ตัดมาตอนกลางคืนพวกเขาก็จัดเตรียมอาหารปิ้งย่างด้วยกันจีอุงที่เดินมาตามพระเอกให้ออกไปทานอาหารมื้อค่ำพระเอกก็พูดออกมาว่าวันนี้คงจะมีอะไรให้นายถ่ายเยอะเลยละสิถึงกลับมาดึกแบบนี้ซึ่งอาการนี้ก็คืออาการหึงนางเอกกับจีอุงนั่นเองแน่นอนว่าจีอุงก็รู้สึกได้เมื่อออกมาข้างนอกพวกจีอุงก็กำลังถ่ายทำพวกนางเอกที่กำลังนั่งทานอาหารซนอีก็ถามเธอว่าทำไมถึงกลับมามืดเธอก็บอกว่าพอดีไปนอนพักกลางวันมาเท่านั้นแหละพระเอกที่ได้ยินก็โมโหขึ้นมาถามเธอว่านี่เธอไปนอนพักข้างนอกมาหรอแล้วไหนว่าการนอนกลางวันเป็นเรื่องที่น่าสมเพชไงเธอก็พูดสวนขึ้นมาว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าทริปนั้นเธอไปกับใครเมื่อทั้งคู่เถียงกันทุกคนก็นั่งมองทั้งคู่เป็นตาเดียวทันใดนั้นก็มีสายพ่อของพระเอกพวกท่านโทรมาทักทายและถามหานางเอกด้วยนางเอกก็เดินเข้ามาคุยกับพ่อแม่พระเอกพ่อพระเอกก็พูดขึ้นมาว่าวันนี้มีเพื่อนมาหาที่บ้านด้วยพระเอกก็งงว่าเพื่อนที่ไหนเพราะเพื่อนของเขาก็อยู่ที่นี่กันหมดแล้วทันใดนั้นเอ็นเจก็โผล่เข้ามาในกล้องและบอกว่าเธอน้อยใจนะพระเอกก็รีบเดินไปคุยกับเธอในบ้านซึ่งเมื่อนางเอกเห็นอย่างนั้นก็นั่งหน้าจ่อยไปเลยหลังจากมื้อค่ำพระเอกที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องจีอุงก็เดินเข้ามาพูดคุยกับเขาเรื่องการถ่ายทำและบอกกับพระเอกว่าสายตาที่เขามองนางเอกมันเปลี่ยนไปนะยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้ฉันสับสนฉันเห็นอะไรมากมายเลยเมื่ออยู่หลังกล้องรุ่งขึ้นนางเอกที่ตื่นขึ้นมาแต่ก็ไม่เห็นใครเธอเดินไปเรียกพระเอกที่หน้าห้องเมื่อไม่มีคนเปิดเธอจึงเปิดประตูเข้าไปและเห็นว่าเขากำลังหลับอยู่และเธอก็เข้ามาดูภาพวาดที่เขาเพิ่งจะวาดไปและคิดว่าเขาคงนอนไม่หลับอีกแล้วเธอเอามือไปแตะที่หน้าผากของพระเอกและเขาก็สัมผัสไปที่มือของเธอนางเอกก็ขยับมือหนีและเดินออกไปข้างนอกและพระเอกก็ลืมตาขึ้นมาเรื่องนี้ก็ทำให้เธอถึงกับสติหลุดเลยแชรันก็ชวนนางเอกออกไปถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกด้วยกันส่วนจีอุงที่กำลังเตรียมกล้องตามไปถ่ายพระเอกคุณป้าคนเมื่อวานก็เข้ามาทักเขาและถามว่าเมื่อวานได้ไปดูพระอาทิตย์ตกกับแฟนไหมจีอุงก็บอกว่าเธอกำลังไปครับพระเอกที่ได้ยินก็หูผึ่งขึ้นมาเลยคุณป้าก็บอกว่าทำไมไปวันนี้ฝนจะตกนะสิส่วนนางเอกกับแชรันก็เดินขึ้นมาที่นั่นแต่แบตกล้องแชรันก็กำลังจะหมดเธอเลยรีบออกไปชาร์จไฟรอบๆหมู่บ้านส่วนนางเอกก็นั่งรออยู่ที่นั่นคนเดียวในระหว่างนั้นก็คิดว่าช่วงนี้เธอหลบหน้าพระเอกเยอะไปหรือเปล่าและเธอก็เผลอหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาฝนก็ตกอย่างหนักและทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นว่าพระเอกกำลังเดินมากางร่มตรงมาที่เธอเธอก็ถามเขาว่าไปยืนทำไมตรงนั้นพระเอกก็บอกว่าเขากำลังใช้ความคิดว่าทำไมถึงมายืนอยู่ต่อหน้าเธออีกแล้วฉันก็คงโดนคำสาปตอนนั้นเธอไม่น่าพูดออกมาแบบนั้นเลยเธอก็บอกว่านี่โทษฉันอีกแล้วหรอและบอกให้เขากลับไปถ้าไม่ไปเธอจะไปเองเขาก็มายืนขวางเธอและกางร่มให้เธอก็พูดขึ้นมาว่าฉันควรไปหรืออยู่ตรงนี้ทันใดนั้นพระเอกก็ปล่อยร่มและดึงมือเธอเข้ามาจูบเหมือนกับความรักที่เริ่มต้นในหน้าร้อนครั้งนั้นเขาจูบเธอท่ามกลางสายฝนโดยไม่ละริมฝีปากออกมา ด้านแชรันขณะที่กำลังเก็บของอยู่ที่รถจีอุงก็เดินกางร่มเข้ามาถามเธอว่าถ่ายเสร็จแล้วหรอ เธอก็บอกว่าจู่ๆฝนก็ตกเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย และบอกว่าเธอจะออกไปรับนางเอก จีอุงก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเอง แชรันก็มองหน้าเขาแล้วก็ถามเขาว่าที่เขาตัดสินใจทำงานนี้ก็เพราะนางเอกใช่ไหม จีอุงก็เลี่ยงไม่ตอบและถามว่ายอนซูไปไหน ขณะที่กำลังเดินตามหานางเอกก็เจอเธอวิ่งเข้ามาชนเขาด้วยสีหน้าที่ตกใจ และภาพก็ตัดมาที่บ้านนางเอก เธอนอนไม่หลับเพราะเรื่องนั้น ก็เลยลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ ส่วนพระเอกก็คิดว่าควรจะออกไปหาเธอดีไหม แต่เขาก็ไม่กล้าพอ และได้แต่นั่งทำหน้าหงุดหงิดและวาดภาพเพื่อฆ่าเวลา และดูเหมือนว่าการตากฝนจะทำให้เขาป่วยด้วย เขานอนไม่ได้สติจนเช้า และอึนโฮก็เข้ามาพบเขา ส่วนนางเอกเมื่อมาทำงานก็ไม่มีสมาธิเลย เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องของพระเอกกับจูบนั้น วันนั้นซอนอีก็โทรเข้ามาหาเธอและบอกว่าเลิกงานแล้วก็มาหาที่ร้านหน่อยสิ นางเอกก็ปฏิเสธและบอกให้เธอเรียกอึนโฮมาแทน ซอนอีก็บอกว่าอึนโฮก็นั่งกินอาหารอยู่ที่ร้านเธอ นางเอกก็ถามว่าแล้วเขาไม่ทำงานหรอ ซอนอีก็บอกว่าพระเอกขอพักสัก 2-3 วัน หมอนี่ก็เลยว่าง นางเอกก็คิดว่าพระเอกคงจะมีแผนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และภาพก็ตัดมาที่เขาขณะที่เขากำลังหลับ และก็ฝันถึงตอนที่เขายังเด็ก เขายืนร้องไห้อยู่ท่ามกลางผู้คน และมันก็ทำให้เขาสะดุ้งตื่น พระเอกเดินออกมาแล้วเห็นชุดคลุมแม่ของเขา เขาเรียกหาเธอ และเห็นเธอกำลังนั่งเครียดอยู่ที่ริมหน้าต่าง พระเอกก็เดินเข้ามานอนที่ตักแม่ของเขา แม่ก็บอกพระเอกให้ปล่อยวางบ้างอย่าแบกภาระเอาไว้คนเดียว ด้านจีอุงเขาอยากจะส่งข้อความไปถามนางเอกว่าเธอได้พักบ้างหรือเปล่า แต่เมื่อไม่กล้าส่งไปก็ส่งเป็นวิดีโอที่เขาถ่ายเธอแทน นางเอกก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะคิดว่าเป็นข้อความจากพระเอก เธอตอบเขาแล้วก็เข้ามาที่ร้านของซอนอี ซอนอีก็ใส่เธอยับเรื่องของพระเอก นางเอกก็ทำหน้าเซ็งเพราะเขาไม่ติดต่อเธอมาเลย หลังจากที่ทำแบบนั้นซอนอีก็บอกว่าเธอทิ้งนิ้วเอาไว้ที่บ้านหรอ ก็โทรไปเองสิ ที่นั่งทำหน้าแบบนี้อย่าบอกนะว่าอยากกลับไปคบกับพระเอก นางเอกก็นิ่งไปไม่ยอมตอบ ซอนอีก็รู้ว่านางเอกยังรักพระเอกอยู่ และถามเธอว่าตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว เธอนิ่งไม่ยอมตอบอีก และน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา คิดถึงตอนที่ได้กลับมาเจอกับเขาอีกครั้ง และถามซอนอีว่าทีนี้เธอจะทำยังไง และคืนนั้นพระเอกที่ใช้เวลาคิดเรื่องของนางเอกเรียบร้อย เขาพยายามโทรหาเธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตู เมื่อเปิดออกก็เป็นนางเอกที่ยืนอยู่ เธอไม่พูดอะไรและเดินโผงเข้าไปในบ้านด้วยความเมาเธอก็ถามเขาว่านี่นายเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ พระเอกก็รีบเดินไปหยิบน้ำให้เธอ เธอก็พูดความในใจออกมาเรื่องที่พระเอกมาจูบเธอแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วหรือไง เขาเดินเอาน้ำมาให้เธอแล้วถามเธอว่าพูดจบหรือยัง เธอหันมาถามเขาอีกว่านี่ตลอดเวลานี้นายไม่มีอะไรจะบอกฉันเลยเหรอ เขาก็หันมาถามเธอว่าเขาจะต้องขอโทษไหม มันเป็นความผิดพลาดนี่ แต่เขาจะไม่กลับไปทำแบบนั้น เขาบอกว่าไม่กลับไปคบกับนางเอก นี่คือข้อสรุปของเขา เธอก็ทำหน้านิ่งและถามว่าที่ทำทั้งหมดมันเป็นความผิดพลาดนะหรอ น่าจะบอกให้เธอรู้เร็วกว่านี้ เธอจะได้รีบไสหัวไป เธอหยิบกระเป๋าแล้วก็รีบเดินเหมือนจะกลับไป พระเอกคิดว่าเขาไม่อยากจะคบกับเธอ แต่ก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ เขาเรียกเธอ เธอก็บอกว่าไม่ต้องมาเรียก ฉันจะไม่มาเจอนายอีกแล้วไอ้สารเลวเขาก็พูดขึ้นมาว่าเรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหม มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เธอก็ถามว่าทำไมนายจะเป็นเพื่อนกับฉันได้หรอ นางเอกก็วางของลงและบอกว่าได้ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน และเธอก็เดินกลับมาอีก แล้วถามเขาว่าฉันค้างที่นี่ได้ไหม เราเป็นเพื่อนกันนี่ทำเอาพระเอกก็ถึงกับอึ้งไปเลย แล้วเธอก็เปลี่ยนชุดแถมยังไปนอนบนโซฟาของพระเอกอีก เขาก็ถามเธอว่าทำอะไร นางเอกก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่ผ้าห่มอยู่ไหนล่ะ การกระทำของเธอทำเอาพระเอกก็ถึงกับถอนหายใจ เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็เดินไปหยิบผ้าห่มมาห่มให้เธอ และพระเอกก็นั่งวาดภาพยันเช้า เขาเดินเข้ามาดูว่านางเอกตื่นหรือยัง และเธอก็เดินสระผมออกมาจากห้องของเขาทำเอาพระเอกก็ถึงกับสำลักน้ำออกมา เขาก็ไล่เธอกลับไป แต่เธอก็บอกว่าทำไมล่ะ ฉันจะอยู่เล่นกับเพื่อนของฉันสักหน่อย และพระเอกก็เข้าไปงีบหลับ เมื่อตื่นขึ้นมาอึนโฮก็โทรเข้ามา และบอกว่าไม่ลืมใช่ไหมว่าวันนี้มีสัมภาษณ์ พระเอกก็บอกว่ายกเลิกไปเลย ฉันยังไม่ค่อยหายดี เขาเดินมาหานางเอกที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ และบอกว่าวันนี้ฉันไม่มีงานจะยอมเล่นด้วยก็ได้ เธอก็พูดประชดออกมาว่าได้สิเพื่อน และทั้งคู่ก็มานั่งเล่นเกมด้วยกัน พระเอกก็ถามเธอว่าไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ฉันถามเธอได้ไหมว่าเธอเป็นอะไรกับหัวหน้าจาง เธอก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำไม เขาก็บอกว่าฉันว่าคนรอบข้างของเธอไม่คิดแบบนั้นนะ และไหนๆก็ถามแล้ว เธอไปสนิทกับจีอุงตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอก็พูดขึ้นมาว่านี่นายหึงเหรอทำเอาเขาก็ทำตัวไม่ถูก และพูดแก้ตัวขึ้นมาว่าเขาหมายถึง อย่าไปแย่งจีอุงจากเขา เพราะเราเป็นเพื่อนกัน ทันใดนั้นก็มีสายจาก NJ โทรเข้ามา พระเอกก็ทำหน้าเลิ่กลั่กหันมามองหน้านางเอก แล้วก็รีบออกไปรับสาย คืนนั้นจีอุงที่กำลังนั่งตัดงานอยู่ แชร์รันก็ชวนเขาออกมานั่งกินข้าวด้วยกัน เธอถามเขาว่าชอบกุกยอนซูใช่ไหม จีอุงก็บอกว่าช่วยปิดเรื่องนี้เป็นความลับได้หรือเปล่า ฉันดูหน้าไม่อายใช่ไหม ที่หลอกเพื่อนและแอบชอบเธอแบบนั้น ตัดภาพมาที่นางเอกที่ตะโกนเรียกพระเอกให้ลงมากินไก่ทอดด้วยกัน และทันใดนั้นก็มีข้อความส่งเข้ามาหาพระเอก เธอก็ทำท่าทีเหมือนไม่อยากเปิด แต่ก็แอบดูแล้วก็เห็นว่าเป็นข้อความจากอึนโฮที่ส่งเข้ามาว่าเขามีงานสัมภาษณ์ เธอก็คิดว่าไหนเขาบอกว่าไม่มีงานไง เมื่อพระเอกอาบน้ำออกมาก็ไม่เจอเธอแล้วก็คิดว่าเธอกลับบ้าน แต่แค่เธอเข้ามาแอบดูภาพวาดของเขา เขาก็เดินเข้ามาถามเธอว่าทำอะไรไม่ขออนุญาตอีกแล้วนะ และหยิบแฟ้มภาพวางขึ้นไปชั้นบนตามเดิม เธอก็ถามเขาว่าเขามีแผนอะไรหรือเปล่า เขาเกลียดเธอถึงขนาดสาดน้ำใส่ พอมาถ่ายสารคดีด้วยกันเขาก็ยังมาจูบเธออีก แล้วก็บอกว่าให้เป็นเพื่อนกัน เธอก็แค่ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ พระเอกก็บอกว่าไม่มีนะ เขาก็แค่คิดว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ นางเอกก็ถามเขาว่า เธอคิดว่าเขาจะโกหกนะ เขาก็บอกว่าเธอคิดมากไปเอง เธอก็เลยบอกว่างั้นเราก็เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ล่ะ พระเอกก็ไล่เธอกลับไป เธอหยิบภาพวาดสวนสนุกใส่กระเป๋า และบอกว่าขอกินไก่ทอดก่อนละกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงกดกิ่งดังขึ้น เธอกับพระเอกก็รีบไปเปิด ไม่ใช่ไก่ทอดแต่เป็นจีอุงที่ยืนงงอยู่หน้าประตู แล้วถามว่าทั้งคู่กำลังทำอะไร นางเอกก็กอดคอพระเอกแล้วก็บอกว่าเธอกับพระเอกเพิ่งเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันเมื่อวันวันแรก พระเอกก็ไม่แก้ตัวอะไรแล้วถามจีอุงว่ามาทำอะไร จีอุงก็บอกว่าโทรหาเขาแล้วเขาไม่ยอมรับสาย แต่ว่าเห็นพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันก็เหนือความคาดหมายนะ นางเอกก็บอกว่าอย่าเข้าใจผิดไป จีอุงก็บอกว่าไม่หรอกพวกนายคงจะเบื่อที่จะทะเลาะกันก็เลยคืนดีกันใช่ไหม พวกเขาก็พยักหน้า นางเอกก็แกล้งหัวเราะกลบเกลื่อน จากนั้นจีอุงก็เดินเข้าไปในบ้าน และบอกว่าคืนนี้ฉันจะค้างที่นี่นะ พระเอกก็ตกใจแล้วก็ถามว่านายจะมาทำตามใจตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ จีอุงก็ถามว่ายังมีใครที่ค้างที่นี่อีกหรอ พระเอกก็บอกว่าก็อึนโฮไง จีอุงก็ถามว่าพวกเขาจะยืนอีกนานไหมนางเอกก็สะดุ้งแล้วก็บอกว่าเธอกลับก่อนนะ พระเอกก็เดินตามเธอแล้วก็บอกว่าอยู่กินไก่ทอดก่อนสิ นางเอกก็บอกว่าไม่ล่ะ พระเอกก็รีบผลักเธอออกไปแล้วก็บอกว่ารถเมล์ยังไม่หมดรีบไปขึ้นนะ แล้วก็อย่าเดินกลับบ้านเด็ดขาด หลังจากปิดประตูเขาก็เปิดไฟหน้าบ้านให้สว่างเพื่อให้นางเอกมองเห็นทาง แถมยังแอบดูเธอจากทางหน้าต่างอีกด้วย เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านก็แอบย่องเข้ามา แต่ไม่ทันไรก็โดนคุณย่าจับได้ซะก่อน คุณย่าก็ถามว่าไปไหนมา เมื่อคืนก็ไปค้างที่อื่น เธอก็บอกว่าบอกแล้วไงว่าไปค้างบ้านเพื่อน คุณย่าก็บอกว่าแกมีเพื่อนกับเขาที่ไหนล่ะ สรุปว่าแกไปนอนที่ไหนมา นางเอกก็บอกว่าเธอไปนอนบ้านพี่ซอนอีมาไง ทันใดนั้นซอนอีก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่าเธออยู่นี่ กลับมาแล้วหรอทำเอานางเอกก็แก้ตัวไม่ถูกเลย ซอนอีก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะสอบสวนเอง และเธอก็ถามนางเอกว่าเธอมีเพื่อนที่ไหน นางเอกก็บอกว่าฉันไปนอนบ้านชเวอุงมา เขาก็ขอให้เราเป็นเพื่อนกัน ซอนอีก็ถามว่าแล้วเธอได้ตอบตกลงหรือเปล่า นางเอกก็บอกว่าเธอก็เป็นไปก่อน แล้วค่อยสืบดูว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ซอนอีก็ถามจี้เธอว่าเธอจะรอให้เขาสารภาพรักหรือสารภาพผิดล่ะ ที่เธอทำตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับรักข้างเดียวนะ นางเอกก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่นะ ด้านพระเอกเมื่อไก่ทอดมาส่งแล้วก็มีเบียร์ด้วย เขากับจีอุงก็นั่งทานด้วยกันอย่างอร่อย พระเอกก็ถามจีอุงด้วยความสงสัยว่านายมีอะไรหรือเปล่า จู่ๆก็มากินเบียร์ทั้งที่ไม่เคยกิน แถมยังมานอนค้างบ้านของฉันอีก จีอุงก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ไม่อยากกลับบ้าน พระเอกก็ไล่จีอุงไปนอนเพราะเขาเมาแล้ว ส่วนเขาก็ลงไปทำงานข้างล่าง รุ่งคืนพระเอกก็ตื่นขึ้นมาบนโซฟาและได้ยินเสียงจีอุงกำลังคุยกับใครอยู่ข้างนอก เมื่อส่องดูก็เห็นว่าเขากำลังถ่ายทำดาราสาวอยู่ จากนั้นนางเอกก็มาหาพระเอกที่บ้าน และทั้งคู่ก็ยืนดูการถ่ายทำด้วยกัน เขาถามเธอว่ามาทำอะไร นางเอกก็บอกว่าเธอลืมของเอาไว้ และเอ็นเจก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ แล้วถามพระเอกว่าวันนี้เราจะไปเดทกันใช่ไหม พระเอกก็ยิ้มกลบเกลื่อนแล้วก็หันมามองนางเอก แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเราไม่ได้ไปเดทกันนะ และเอ็นเจก็พูดตะบดทักทายนางเอก เธอบอกว่าหิวข้าวจังแล้วก็รีบดึงมือพระเอกออกไป นางเอกก็ตะโกนว่านี่ชเวอุงฉันลืมของไว้ในบ้านนายนะ ต้องไปเอาตอนนี้เลย แต่ด้วยความซื่อบื้อของพระเอกก็บอกว่าเธอก็เข้าไปดูเองละกัน เอ็นเจก็เลยรีบดึงพระเอกให้ไปกับเธอทำเอานางเอกก็ถึงกับยืนหงุดหงิด แล้วถามจีอุงว่าไปถ่ายเอ็นเจทำไม เขาก็บอกว่า NJ อยากจะให้สัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นเพื่อนกับพระเอกน่ะจู่ๆก็มีเพื่อนเยอะซะงั้น แล้วเขาก็หันมาชวนนางเอกไปกินข้าวด้วยกัน และภาพก็ตัดมาที่ NJ กับพระเอก ซึ่งเธอก็พาเขามาทานอาหารตรงข้ามกับตึกที่เธอตั้งใจจะให้เขาวาดภาพให้ แล้วก็มีคนในร้านนินทาเธอ แถมยังหยิบกล้องออกมาถ่ายภาพเธอด้วย พระเอกที่กำลังจะลุกไปบอก แต่ NJ ก็ดึงมือของเขา แล้วหันมาบอกพวกเธอว่าห้ามถ่ายรูปนะคะ พระเอกก็ถามว่าเธอคงจะเจอเรื่องแบบนี้เยอะสินะ NJ ก็บอกว่าเจอแบบนี้ก็แค่แกล้งทำเป็นไม่สนใจ ทางด้านนางเอกจีอุงก็พาเธอมาร้านอาหารของบ้านพระเอก แล้วจู่ๆแม่ของจีอุงก็แอบตามมาดูเขา พ่อแม่พระเอกก็รีบออกไปทักเธอ แต่จีอุงก็ไม่สะดวกใจที่จะเจอหน้าแม่ของเขาตอนนี้ จึงบอกกับนางเอกว่าฉันคงจะอยู่กินข้าวด้วยไม่ได้นะ เธอกินเถอะ แล้วเขาก็รีบเดินออกไป ส่วนแม่ของเขาก็เดินตามออกมา แล้วบอกให้เขากลับบ้าน อย่าออกไปอยู่ข้างนอกอีกเลย หรือต้องรอให้เธอออกไปก่อน จีอุงก็บอกว่ายังไงก็ต้องออกไปอยู่แล้วนี่ ผมขออะไรสักอย่างสิ ผมรักคนพวกนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่อยากจะแสดงด้านนี้ให้พวกเขาเห็นด้วย แค่เดินผ่านไปเหมือนคนไม่รู้จักกัน เหมือนที่ผ่านมาก็พอ ด้านนางเอกเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอก็ต้องมานั่งย้อมผมให้กับคุณย่า โดยทำสีหน้าแบบหงุดหงิดเพราะเรื่องที่พระเอกอยู่กับดาราสาว แล้วก็คิดว่าสองคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่กันนะ เพื่อนบ้าเพื่อนบออะไรเคยเรียนมาหรือทำงานด้วยกันหรือไง แถมยังทำอะไรแบบไม่มีสติ และคิดเรื่องที่ซนอีบอกกับเธอว่าเธอคงจะแอบรักพระเอกข้างเดียว ส่วนพระเอกเมื่อมาส่งเอ็นเจที่คอนโด เธอก็ถามเขาว่าอยากขึ้นไปด้วยกันไหม แต่เธอก็โดนพระเอกลงมาปฏิเสธอย่างจริงจัง พระเอกยังบอกอีกว่าผมก็แบบนี้แหละครับ กว่าจะสนิทกับใครก็ต้องใช้เวลาทำเอาดาราสาวก็ขายหน้าสุดๆ ภาพตัดมาที่นางเอกก็มีข้อความส่งเข้ามาหาเธอ ซึ่งเขาก็คือพระเอกที่มารอเธออยู่หน้าบ้าน เมื่อเธอเห็นเขาก็ทำให้รู้ใจตัวเองว่าเธอคงจะแอบรักพระเอกข้างเดียวจริงๆ เขาเอากระเป๋ามาให้เธอ เพราะเธอบอกว่าลืมเอาไว้ที่บ้านของเขา เธอก็ถามว่าเขาเอามาให้เธอถึงที่นี่เลยเหรอ พระเอกก็บอกว่าเห็นว่าเธอว่ามันสำคัญนี่ นางเอกจึงตัดสินใจที่จะบอกกับพระเอกว่าเธอรู้สึกยังไง แต่คุณย่าก็ดันตะโกนขัดจังหวะซะก่อน แล้วก็ชวนพระเอกเข้ามาทานอาหารด้วยกัน แล้วถามเขาว่าไม่โผล่หน้ามาตั้งหลายปีจู่ๆจะมาทำไม แล้วถามเขาตรงๆว่าจะกลับมาคบกับนางเอกอีกเหรอ นางเอกก็สวนขึ้นมาว่าปล่อยให้พระเอกกินข้าวไปเถอะ อีกอย่างเราก็เป็นแค่เพื่อนกัน แต่ที่แน่คุณย่าไม่เชื่อเธอ แล้วก็ถามเธอว่าขาดแคลนเพื่อนถึงขนาดมาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลยเหรอ แถมยังเอ่ยปากชมจีอุงดีกว่าพระเอกอีกหลายเท่าทำเอาพระเอกก็ถึงกับกลืนข้าวไม่ลง คุณย่ายังถามพระเอกว่าตอนนี้ได้ทำงานหรือยัง พระเอกสำลักข้าว คุณย่าก็ตะโกนว่าตอบมาสิ นางเอกก็บอกว่าทำไมจะต้องใจร้ายกับเขาด้วย คุณย่าก็บอกว่าทำไมฉันจะต้องใจดีกับคนที่ทำให้หลานของฉันร้องไห้ และนางเอกก็หันมาไล่พระเอกให้กลับบ้าน แต่พระเอกก็บอกว่าเขาต้องอยู่กินข้าวก่อนสิ พอกินเสร็จนางเอกก็ออกมาส่งเขาที่หน้าบ้าน ขณะที่เขากำลังจะกลับ เธอก็บอกว่าชเวอุงขอบคุณนะที่เอากระเป๋ามาให้ พระเอกยิ้มให้เธอแล้วก็บอกว่าเห็นไหมเป็นเพื่อนกันก็ดีนี่ ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้นางเอกถึงกับซึมไปเลย เธอเข้าบ้านมาแล้วก็ถามคุณย่าว่าเห็นเธอร้องไห้ตอนไหน คุณย่าก็บอกว่าแกร้องไห้ตั้งหลายวันนี่นางเอกก็หันมาบอกคุณย่าว่าเธอเป็นคนทิ้งพระเอกเองแถมตอนนี้เธอก็ยังชอบเขาอยู่เลยเพราะงั้นอย่าไปด่าเขาแล้วหันมาด่าเธอแทนเธอที่เธอโง่แล้วก็ทำตัวงี่เง่าเธอร้องไห้แล้วก็บอกว่าเธอไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาแต่ดูเหมือนเขาจะทำได้แล้วทีนี้เธอจะทำยังไงซึ่งนางเอกก็ร้องไห้ทั้งคืนจนตาบวมมาที่ทำงานตอนเช้าแถมเพื่อนร่วมงานก็ยังหัวเราะเยาะถามว่าเธอเป็นอะไรเธอก็อ้างว่าเธอเป็นตากุ้งยิงแล้วก็ทำหน้าหงุดหงิดใส่ทุกคนวันนั้นพ่อกับแม่พระเอกให้พระเอกเอาอาหารไปให้จีอุงที่บริษัทเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเขาเมื่อพระเอกไปถึงก็ได้พบกับรุ่นพี่จีอุงที่เคยเป็นโปรดิวเซอร์ถ่ายทำเขาในตอนมัธยมแล้วอาสาพาเขาเข้าไปหาจีอุงเมื่อเปิดประตูห้องตัดต่อก็เห็นว่าแชรันอยู่คนเดียวเขาก็ถามว่าจีอุงไปไหนเธอก็บอกว่าเขาแวะกลับไปที่บ้านน่ะรุ่นพี่ก็เรียกแชรันออกไปคุยข้างนอกส่วนพระเอกก็แอบมานั่งดูคลิปที่เขาถ่ายนางเอกเอาไว้ภาพก็ตัดเป็นที่นางเอกที่กำลังเดินกลับบ้านแล้วก็ได้พบกับจีอุงที่มาดักรอเธอนางเอกก็ถามว่านายเป็นอะไรจีอุงก็บอกว่ายอนซูวันนี้เป็นวันเกิดฉันเธอก็บอกว่าทำไมไม่บอกเธอเธอจะได้เลี้ยงข้าวเขาก็พูดหน้าเศร้าๆออกมาว่าแม่ของเขาเตรียมอาหารเอาไว้ให้แต่เหมือนว่าเธอจะไม่รู้ว่าฉันแพ้ลูกพีชฉันยังเคยเกือบตายต่อหน้าแม่มาแล้วซึ่งเขาก็แค่น้อยใจที่แม่ของเขาเอาแต่ทำงานและไม่เคยสนใจในตัวเขาเลยแม้แต่ตอนนี้ที่กลับมาหาเขาทำเหมือนจะอยู่ด้วยกันแต่ก็ไปโดยไม่บอกอีกแล้ววันต่อมามีข่าวที่พระเอกแอบไปนัดพบกับดาราสาว NJ ดังขึ้นมาแล้วต้นสังกัดของเธอก็ไม่ออกมาแก้ข่าวใดๆด้วยเพราะกระแสเรื่องของเธอกับพระเอกต่างก็มีคนให้ความสนใจมากแต่ NJ ก็ไม่ยอมเพราะไม่อยากจะดึงพระเอกให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเธอเมื่อพระเอกได้ทราบข่าวก็ถึงกับกุมขมับพอๆกับอึนโฮที่หัวร้อนใส่เขาแล้วถามว่าจะให้ตอบคำถามนักข่าวว่ายังไงพระเอกก็ให้อึนโฮไปบอกกับนักข่าวว่าเขากับ NJ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเขาแค่เป็นแฟนคลับของเธอก็เท่านั้นและเขาก็รีบออกไปโทรหาเธอและเอ่ยขอโทษที่ทำให้เธอต้องลำบาก NJ ก็บอกว่าต้นสังกัดของเธอไม่ยอมแก้ข่าวให้เธอเลยบอกให้พระเอกช่วยบอกกับทุกคนว่าเธอเองที่เป็นคนไล่ตามเขาด้านนางเอกขณะที่กำลังขับรถเข้าบริษัทซนอีก็โทรมาถามเรื่องของ NJ กับพระเอกว่าพวกเขาเป็นอะไรกันจริงๆใช่ไหมนางเอกก็พูดจาเฉยชาใส่และก็บอกปัดว่าเธอจะไปอยากรู้เรื่องของพวกเขาทำไมแต่ในใจนี่หงุดหงิดชะมัดเมื่อจอดรถติดไฟแดงและมองป้ายโฆษณาของ NJ เธอก็พูดออกมาว่านี่ไม่ใช่แนวของชเวอุงเลยแต่ก็ถือว่าน่ารักแหละตัดภาพมาที่พระเอกที่มีงานสัมภาษณ์และแชรันก็ตามออกมาถ่ายทำด้วยแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจทำงานเท่าไหร่พิธีกรก็ถามเขาว่าดูจากภาพวาดแล้วคุณศิลปินพยายามจะตัดภาพคนออกไปจากสถานที่นั้นเป็นเพราะเหตุผลทางอารมณ์ส่วนตัวหรือเปล่าเขาก็บอกว่าภาพที่เขาวาดก็ขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนที่จะมองไม่รู้สิคะผมก็คงไม่มีเรื่องราวแบบที่คุณต้องการจะถามหรอกทำเอาพิธีกรก็ถึงกับเดินหนีเพราะการสัมภาษณ์แต่ละครั้งไม่เคยจะได้ข้อมูลที่ลึกจากเขาเลยส่วนนางเอกขณะที่กำลังเดินผ่านป้ายรถเมล์ก็มีแต่รูป NJ ตามหลอกหลอนเธอไปทุกที่แถมเด็กแถวนั้นยังพูดถึงเรื่องพระเอกกับ NJ ซึ่งเธอก็ทำหน้าตาหงุดหงิดเพราะไม่อยากจะมาได้ยินเรื่องอะไรแบบนี้เธอหยิบมือถือขึ้นมาตั้งใจจะโทรไปหาพระเอกแต่เธอก็ไม่กดโทรแถมทำทีจะเดินไปแต่ก็ถอยหลังกลับมาเหมาพุทราทั้งหมดเพราะมันจะช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้พอซื้อมาเสร็จก็คิดว่าตัวเองจะซื้อมาทำไมและเธอก็เดินถือพุทรามาถึงหน้าบ้านพระเอกแต่ก็กลับเจออึนโฮแทนอึนโฮก็บอกว่าพระเอกไม่อยู่ให้โทรเรียกไหมเธอก็บอกว่าไม่ต้องแต่อึนโฮก็ดึงเธอเข้าไปในบ้านและบอกให้เธอฝากบอกพระเอกด้วยว่าเขาขอกลับก่อนเธอเดินถือพุทราเข้ามาข้างในและถุงก็ดันขาดลูกพุทราเลยร่วงหมดเลยนางเอกเก็บพุทราแล้วก็นั่งรอพระเอกทันใดนั้นก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นเมื่อเปิดประตูก็เป็นเอ็นเจที่ยืนอยู่เมื่อเจอกันทั้งคู่ก็ต่างทำหน้าไม่ถูกเมื่อพระเอกกลับมาถึงก็เห็นว่ามีลูกพุทราหล่นเกลื่อนอยู่บนพื้นและที่หน้าประตูก็มีกล่องไวน์ที่เอ็นเจเอามาด้วยเมื่อเข้ามาข้างในก็ไม่มีใครอยู่เลยเขาพยายามจะกดโทรหาเอ็นเจแต่ก็เดินเตะเข้ากับลูกพุทราอีกภาพตัดมาที่จีอุงที่ออกมาร้านอาหารกับแชรันเพราะเธออยากจะเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดให้กับเขาแล้วก็บังเอิญไปเจอรุ่นพี่กับคุณนักเขียนรุ่นพี่เลยชวนพวกเขาให้มานั่งดื่มด้วยกันที่ทุกคนมารวมตัวกันเพราะรุ่นน้องของเขาเป็นคนบอกทำให้จีอุงกับแชรันไม่พอใจอย่างมากรุ่นพี่กับรุ่นน้องก็ลุกออกไปเพื่อให้คุณนักเขียนได้เคลียร์กับจีอุงเธอก็ถามจีอุงว่าไม่เข้าใจในงานที่เขาต้องการจะสื่อถามว่าเขาเป็นอะไรหรือว่าชอบกุ๊กยอนซูใช่ไหมจีอุงก็ไม่พูดอะไรต่อเขาหยิบเหล้าเทแล้วก็ดื่มเข้าไปทำให้คุณนักเขียนรู้ว่าเธอพูดถูกด้านนางเอกเธอถือถุงพุทรากลับมาที่บ้านและคิดถึงตอนที่ได้พบกับเอ็นเจดาราสาวก็ถามเธอว่าเข้ามาเป็นก้างระหว่างนางเอกกับพระเอกหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าเปล่าตอนนี้เราสองคนไม่ได้มีอะไรพิเศษต่อกันนางเอกเอ่ยปากจะถามเรื่องดาราสาวกับพระเอกเอ็นเจก็บอกว่าพวกเราทั้งสองคนก็เป็นอย่างในข่าวที่คุณเห็นนั่นแหละทำเอานางเอกก็อึ้งไปเลยแต่เอ็นเจก็พูดปัดออกมาว่าเธอก็จะพูดแบบนั้นจริงๆแต่เราอย่ามาทะเลาะกันเองเลยดีกว่าค่ะนางเอกก็หันมาพูดกับเอ็นเจว่าอยากจะให้เธอหยุดแต่เธอก็คงไม่หยุดใช่ไหมเอ็นเจก็ยิ้มออกมาคืนนั้นจีอุงเมากลับมาที่บ้านของพระเอกจีอุงถามพระเอกว่าได้ยินว่าเขาไปบริษัทมาพระเอกก็บอกว่าใช่นายให้ฉันรอตั้งนานจีอุงก็พูดขึ้นมาว่ามีคนบอกเขาว่าสิ่งที่ถ่ายออกมามันจะแสดงออกมาหลายอารมณ์ทั้งที่พยายามจะซ่อนเอาไว้แต่มันก็แสดงออกมาจนได้นายก็เห็นในวิดีโอนี่คิดแบบนั้นเหมือนกันไหมซึ่งเขาหมายถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อนางเอกนั่นเองแต่พระเอกก็กลับบอกไม่รู้สิวันต่อมาเป็นวันถ่ายทำครั้งสุดท้ายเมื่อทุกคนมากันครบแล้วที่บ้านของพระเอกแต่เขาก็กลับไม่อยู่ทำเอาแชร์รันก็ถึงกับโมโหมากบอกว่าจีอุงตามใจพระเอกจนเคยตัวเธอหันมาถามนางเอกว่าเธอมีเรื่องอะไรกับพระเอกอีกไหมนางเอกก็บอกว่าเธอไม่ได้เจอกับพระเอกมาสักพักแล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะออกไปตามให้จีอุงก็บอกกับแชรันว่าดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะเป็นคนไล่พระเอกไปเอง ด้านพระเอกเขาเดินผ่านร้านครอบครัว แต่พ่อกับแม่ของเขาก็ปิดร้าน เขาเดินมาที่ตลาดและก็ได้พบกับย่าของนางเอก เขาพยายามที่จะช่วยเธอถือของ คุณย่าก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เขาก็กระชากถุงมาถือเองทำให้ของของคุณย่าตกเสียหาย สุดท้ายคุณย่าก็ยอมใจอ่อนให้เขาถือตามกลับมาที่บ้าน พระเอกถามคุณย่าว่าตากพุทราไว้เยอะเลยนะคะ คุณย่าก็บอกว่าไม่รู้สิยอนซูไปเหมามาจากตลาด ไม่รู้ว่าจะต้มให้ใครดื่มทำให้พระเอกนึกขึ้นได้ว่ามันน่าจะเป็นของเขาเอง คุณย่าก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเมื่อก่อนยอนซูทำอะไรไม่ดีกับเธอก็อย่าไปเกลียดเธอเลย ทั้งหมดมันเป็นเพราะย่าเองที่เกิดมาจน เธอเลยจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ พระเอกก็บอกว่ายอนซูไม่ใช่คนแบบนั้นครับย่า เธอเป็นคนดี มันเป็นเพราะผมเอง คืนนั้นพระเอกก็มานั่งทานอาหารอยู่คนเดียว จนนางเอกมาพบกับเขาเข้า เธอเข้ามานั่งกับพระเอก เขาก็ถามเธอว่าหาเจอได้ยังไง นางเอกก็บอกว่าฉันก็ตามหานายทุกที่นะสิ ทั้งคู่ก็นั่งดื่มด้วยกัน เธอก็ถามว่าตอนนี้ก็แปลกนะ เขาไม่ไล่เธอไปแล้ว เขาก็บอกว่าไม่เคยทำแบบนั้นนะ เธอก็บอกว่าเขาเอาแต่พูดอ้อมค้อมเบี่ยงไปเบี่ยงมา คราวนี้เธอจะพูดเองแล้วนะ เธอรวบรวมความกล้าและบอกว่าที่นายบอกให้เราเป็นเพื่อนกัน ฉันทำไม่ได้หรอกนะ จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้นมาว่าฉันคิดถึงเธอนะยอนซู ทั้งที่เธอกลับมา ฉันก็เอาแต่โมโหใส่เธอ ฉันก็แค่อยากให้เธอรักฉัน ยอนซูช่วยรักฉันต่อไปเรื่อยๆนะ คำพูดพวกนั้นทำให้เธอถึงกับน้ำตาไหลออกมาไม่หยุดรวมถึงเขาด้วย